เด็กคือหน่อกล้าที่สำคัญของมวลมนุษยชาติ เป็นทรัพยากรที่สำคัญของปัจจุบันและอนาคต ครอบครัวเป็นสถาบันที่เล็กๆ แต่มีภารกิจที่ยิ่งใหญ่และสำคัญในการดูแลลูกๆ ให้เจริญเติบโต เพื่อพวกเขาจะได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ รู้ทันสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสังคม รู้ทันการเปลี่ยนแปลงของโลกที่จะมากระทบทางด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อพวกเขาจะต้องปรับตัวเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ปัจจุบันสถานะครอบครัวเปลี่ยนไป ซึ่งเป็นผลจากการพัฒนาที่ไร้ระบบ ไร้ทิศทาง จากระบบโลกาภิวัตน์ที่ได้ถั่งโถมเข้ามาพร้อมกับเหตุผลทางเศรษฐกิจและสังคม ทำให้สถาบันครอบครัวสั่นคลอน เกิดอัตราการหย่าร้างสูงขึ้น ในปัจจุบันมีผู้หญิงไทยที่มาแต่งงานกับชาวต่างชาติสูงขึ้น เช่น แต่งงานกับชายชาวนอร์เวย์ ได้ย้ายถิ่นฐานตามสามีมานอร์เวย์ หลายรายต้องนำบุตรธิดาติดตามมาด้วย เพราะเหตุผลของครอบครัวที่ต้องดำเนินต่อไป เมื่อมาอยู่แล้วการปรับตัวใหม่เพื่อที่จะให้ได้อยู่ในประเทศใหม่ แต่แม่จะต้องออกไปหางานทำเพื่อความมั่นคงของชีวิตและครอบครัว ลูกๆ เมื่อมาอาศัยอยู่กับแม่ในนอร์เวย์ แน่นอนที่สุด ทั้งแม่และลูกต้องปรับตัวให้เข้ากับครอบครัวใหม่ วัฒนธรรมใหม่ สังคมใหม่ ภาษาใหม่ วิธีการเลี้ยงดูลูกใหม่ หรือแม้แต่ความแตกต่างของสภาพภูมิอากาศ เมื่อเด็กและเยาวชนไทยที่ติดตามแม่มาอยู่นอร์เวย์ ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับพ่อใหม่ได้ สังคมใหม่ได้ หลายคนเกิดภาวะซึมเศร้า หดหู่ โดดเดี่ยว ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร แต่อีกหลายๆคนได้รวมกลุ่มกันสร้างปรากฏการณ์ใหม่ โดยการรวมกลุ่มกัน กินเหล้า สูบบุหรี่ ไม่ไปโรงเรียน ไปค้างบ้านเพื่อน ด้วยเหตุผลเพราะ หนูไม่อยากกลับบ้านไปเจอพ่อใหม่ที่ไม่ใช่พ่อหนู หนูคิดถึงเมืองไทย หนูไม่อยากไปโรงเรียนเพราะสื่อสารกับเพื่อนคนนอร์เวย์ไม่ได้ หนูไม่มั่นใจอะไรเลย จนหนูไม่รู้จะทำยังไงดี หนูอยากอยู่คนเดียว หนูไม่มีเพื่อน โลกนี้ช่างมืดดำกับหนูเหลือเกิน นอกจากปรากฏการณ์เหล่านี้ก่อให้เกิดปัญหาที่ตามมานอกจากตัวเด็กเองแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อแม่คนไทยและสามีชาวนอร์เวย์ ทำให้แม่เกิดความเครียด คุณแม่หลายรายได้ตัดสินใจเลือกที่จะอยู่กับลูกให้ได้ โดยเลือกที่จะหย่าร้างกับสามีชาวนอร์เวย์
เมื่อเขามาตอนเป็นเด็กเนี่ยปัญหาไม่ค่อยมี นะครับแล้วเขาก็พร้อมที่จะปรับตัวไป แต่เมื่อเขามาในอายุที่สูงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ย โอกาสที่ปรับตัวเนี่ยยิ่งยากขึ้น เพราะเขาจะมีเพื่อน อยู่ในเมืองไทยเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เขาปรับตัวเขาคิดคุ้นเคยแล้ว แล้วพอเป็นวัยรุ่นนี่มันแก้ไขยากมันปรับเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่เนี่ยยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แม่จะเอาลูกติดซึ่งอายุเป็นวัยรุ่นไปแล้วมาเนี่ยต้องคิดให้ดีต้องเตรียมความพร้อมให้ดีแล้วถ้าจะเอาเขามาเนี่ยต้องมั่นใจว่าเรามีเวลาดูแลและคุยกับเขาได้อย่างดีที่สุด
จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้สมาคมภาษาและวัฒนธรรมไทยนอร์เวย์เขตเอสโฟลด์อาสามาเป็นเจ้าภาพหลัก และเชื่อมร้อยกลุ่มผู้ใหญ่ใจดี จากวัดไทยนอร์เวย์กรุงออสโล สมาคมสตรีไทยนอร์เวย์ กลุ่มครูอาสาเมืองเยอวิก ตลอดจนพ่อแม่ผู้ปกครองมาทำหน้าที่โอบกอดลูกหลาน เด็กและเยาวชนไทยที่อาศัยในประเทศนอร์เวย์ให้ได้มีความสุขกับชีวิตใหม่ในต่างแดน ใช้ความรัก ความจริงใจ ความเข้าอกเข้าใจเป็นหัวใจในการทำงาน โดยมีความสุขเป็นเป้าหมาย ใช้หลักการมีส่วนร่วมเป็นเครื่องมือในการทำงาน คือร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ และร่วมรับผลประโยชน์ โดยเอาลูกๆ เด็ก และเยาวชนไทยในนอร์เวย์เป็นตัวตั้ง ใช้ทุนเดิมจากการเป็นครูสอนภาษาแม่ให้กับเด็ก ใช้กิจกรรมของสมาคมเป็นตัวขับเคลื่อน เพราะมีการประชุมและมีการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมากมาย จากนั้นร่วมเชื่อมร้อยเครือข่ายอื่นในนอร์เวย์ โดยใช้ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องเสมือนหนึ่งคนในครอบครัวเดียวกัน ให้มาร่วมโอบกอดลูกๆหลานๆ เด็กและเยาวชนไทยในประเทศนอร์เวย์ เกิดเป็นกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนไทยในประเทศนอร์เวย์อย่างหลากหลาย
พรุ่งนี้ ย่อมมีความหวัง
เด็กคือพลัง เป็นความหวังแห่งวัน
กลุ่มดาวกระจายพร้อมทำกิจกรรมค่ะ กลุ่มดาวกระจายมีสมาชิกทั้งหมด 4 คน โอค่ะ เมาค่ะ ออค่ะ ยอค่ะ
ผู้ใหญ่ ช่วยระวัง
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กกี้ชาลันละตุ๊กกี้ชาลันละตุ๊กกี้กำลังเดินมาตุ๊กกี้กำลังเดินมาตุ๊กกี้กำลังเดินมานางหัวเราะ นางหัวเราะ
โลก ปกป้องป่าไม้
เรามีความรู้สึกไว้ว่าตอนที่เรามาเนี่ย เรามาในสังคมที่เราไม่มีใครเลยนอกจากแม่เนี่ยแล้วเรารู้สึกยังไง
ตอนนั้นรู้สึก โดดเดี่ยวนิดหน่อยค่ะแต่ว่าถ้า หนูเป็นคนเลือกเองค่ะว่าจะมาอยู่กับแม่ก็เลยคิดว่า ถ้าเราเลือกแล้วอะค่ะเราก็ต้องทำให้ได้ถึงแม้ว่ามันจะยากเช่นปรับการใช้ชีวิตมากกว่าที่ค่อนข้างเป็นปัญหาแต่พอหลังจากนั้นตอนนี้อยู่มา4
อืม อืม อืม
ปีแล้วปัญหาพวกนั้นมันเริ่มน้อยลง
อ่าก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะนี้เรียนโรงเรียนมปลายมาได้ปีที่2แล้วเราเริ่มสนิทกับเพื่อนในห้องมากขึ้น
อืม
เราเริ่มคุ้นเคยกับทุกคนมากขึ้นเราก็เริ่มพูดมากขึ้นค่ะ
อืม แล้วทำไมถึงตัดสินใจมา
อ๋อเพราะว่าสนิทกับแม่ค่ะ
มาก
ใช่ค่ะอยู่กับแม่มาโดยตลอดแล้วพอแม่แต่งงานก็เลยย้ายมาอยู่กับแม่ค่ะ
นั้นก็โอเคนะถือว่าเป็น success story นะ ของหนูเนี่ยมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะ
เราจะอาสา
เด็กๆ ได้รู้จักกันมากขึ้น ได้พูดคุย ได้ติดต่อสื่อสาร ได้รู้จักเพื่อนเด็กไทยต่างเมืองมากขึ้น ได้มีการปรึกษาหารือกันในเรื่องเดียวกัน
ความฝันของเด็ก
นอกจากนี้ พ่อแม่ผู้ปกครองได้รู้จักกันมากขึ้น มีเครือข่ายมากขึ้น สมาคมภาษาและวัฒนธรรมไทยนอร์เวย์เขตเอิสโฟลด์ได้จัดเวทีให้ผู้ปกครองได้มาประชุมกัน เพื่อพูดคุยปัญหาและหาทางออกร่วมกัน เกิดเป็นกลุ่มผู้ปกครองเด็กและเยาวชนไทยในประเทศนอร์เวย์ และมีการประชุมอย่างต่อเนื่อง
ช่วยระวัง
อะไรคือแรงบันดาลใจหรือว่าเป็น สิ่งที่ว่าจุดประกายพี่ที่รู้สึกว่าสำคัญที่จะต้องส่งลูกเข้ามาร่วมโครงการในวันนี้
ปัญหาค่ะ
อือฮึ
ปัญหาของระหว่าง ลูกเรากับพฤติกรรมที่ว่าอยู่ในครอบครัว ปัญหาคือเด็กเงียบ
อืม
เด็กเงียบแล้วก็ชอบอยู่คนเดียว
อืม
เวลาหิวถึงจะได้เห็นหน้ากัน เขามีความฝังใจตรงที่ว่าเราทิ้งเขา ในเวลา6 ปี
นั้นพี่มองภาพว่าสมาคมน่าจะให้อะไรหรือว่าช่วยแก้ปัญหาตรงจุดไหนบ้างคะ
พี่มองว่า ลูกจะได้เจอทุกหลายๆคน
อืม
แล้วลูกก็คงจะได้รับปัญหาจากเพื่อน
อืม
เขาจะซึมซับว่าเขาไม่ได้เจอคนเดียว
อยากให้ลูกพูดไทยได้
อือฮึ
แล้วก็มีวัฒนธรรมไทย
การเรียนรู้ชุมชนโดยการจำลองเหตุการณ์ที่เมืองไทยและเหตุการณ์ที่นอร์เวย์ การเรียนรู้สังคมที่เปลี่ยนไปเพื่อจะได้เสพข้อมูลอย่างมีสติ
เด็กมีหัวใจ ผู้ใหญ่ ช่วยระวัง
จากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของลูกน้อย เด็กและเยาวชนไทยในนอร์เวย์ เสมือนหนึ่งน้ำชโลมใจให้พ่อแม่ผู้ปกครอง ทำให้เกิดความสุขในครอบครัวอีกครั้ง มีข้อเสนอให้มีการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง แม้หนูจะมาอยู่ไกลแสนไกลบ้านเมืองไทย เด็กๆก็อยากเรียนรู้แผ่นดินแม่ แผ่นดินไทย และถิ่นกำเนิดมารดาตัวเอง เกิดกิจกรรมการเรียนรู้วิถีชีวิตไทย ดนตรีไทย วัฒนธรรมไทย แหล่งท่องเที่ยวไทย โบราณสถาน โบราณวัตถุ เพื่อจะได้บอกเล่าเรื่องราวความเป็นไทยให้คนอื่น ให้ชาวต่างชาติอื่น ด้วยความภาคภูมิใจ
พวกเราจะโต ไม่นานหรอกนะ เราจะอาสา
ด้านเด็กๆ ได้มีการจัดโครงสร้างการทำงานที่ชัดเจน โดยให้เด็กๆคัดเลือกกันเอง เด็กๆ ได้เรียนรู้ตนเองและการวางเป้าหมายชีวิต เมื่อหนูมีฝัน หนูจะเดินตามความฝันของหนู แม้จะยาวไกล แสนไกล อันของสูงแม้ปองต้องจิต หากไม่คิดปีนป่ายจะได้หรือ
เด็กคือพลัง เป็นความหวังแห่งวัน
การเรียนรู้ที่ออกแบบมาเป็นเรื่องสนุกสนาน ผสมผสานกับเสียงหัวเราะของลูกๆ เด็ก และเยาวชนไทยนอร์เวย์ เป็นดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานในหัวใจของคณะทำงาน และหัวใจของพ่อแม่ผู้ปกครอง ตลอดทั้งผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย ที่ได้อาสามาร่วมกันสร้างและเสพความสุขร่วมกัน ยิ่งทำ ยิ่งมีความสุข ยิ่งทำ ยิ่งอิ่มเอม ของชุมชน ครอบครัวคนไทย ในนอร์เวย์
ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน